โรงพยาบาลเขาใหญ่แล้วคือแบบว่ามันไม่ใช่คลินิกธรรมดาแล้วก็อุปกรณ์พร้อมทันสมัยอ่ะคือต้องทำที่นี่แล้วล่ะ
พี่นัทคะอันนี้ใช่ของตัวเองไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ไขมันเยอะหน้าอกหย่อนคล้อยครับแล้วใส่เสื้อผ้าไม่ประทับใจแลดูเหมือนคนอ้วนด้วย ดูหลายที่เหมือนกันมาเจอที่ KMB มีอุปกรณ์พร้อมครับได้ทำกับหมอที่น่าเชื่อถือแล้วหมอคิวทองก็เลยมาทำครับคุณหมอแนะนำดีแล้วก็แผลยาวประมาณ1เซนแล้วผมแผลก็เลยเนียนละเอียดไปเลยครับมองแทบจะไม่เห็นเลยค่อนข้างมั่นใจเป็นโรงพยาบาลที่ถนัดในเรื่องไขมันเลยครับ
แต่ในใจเราก็
พอค่อนข้างมั่นใจคุณหมอเพราะคุณหมอเก่งมากครับ
ค่ะ
คือต้องทำที่นี่แล้วล่ะ